วัสดีค่ะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ถักเสื้อลายใบไม้นะคะ เนี่ยลายนี้นะคะ ใบไม้ แล้วก็เสื้อตัวนี้จะถักแต่คอลงหาเอวนะคะ แล้วก็จะถักเป็นสองชิ้นงาน เอามาประกอบใส่กันนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานด้านหน้าหรือชิ้นงานด้านหลังถักเท่ากันนะคะ แล้วค่อยมาเก็บไหล่สองข้าง หน้าหลังนะคะ เนี่ยมาร์กไว้ อ่า ลายนี้เฉพาะลายนี้นะคะ จำนวนห่วง หนึ่งลายเท่ากับ สี่ห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ใช้หนึ่งลายเท่ากับสี่ห่วง แล้วก็บวกสองห่วงขอบ ขอบเขาของเขาตรงนี้นะคะ อ่า แบบที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้บัวขึ้นอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลายมี มีอยู่ยี่สิบเก้าห่วงนะคะ ยี่สิบเก้าห่วง ถ้าใคร อ่า ใช้ขนาด สาม สามห้าถึงสามหกนะคะ ประมาณนี้ ข้อบัวใส่ขนาดนี้นะคะ สามสี่ สามห้า สามหก ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ขึ้นห่วงเลย แล้วก็วิธีขึ้นห่วงก็จะใช้ไหมอยู่สองเส้นนะคะ ใช้ไหมอยู่สองเส้น เพราะว่าจะเอาเส้นหนึ่งถักเป็นห่วงไปก่อน อ่า ใช่ใช่ ใครที่คำนวณยากเนาะว่าใช้ของตัวเองเท่าไหร่ต้องขึ้นกี่ห่วง ก็ต้อง ต้องทำวิธีเดียวกับบัวนะคะ แล้วก็ก่อนอื่น เอาไหม เอาไหมมา เอา เอาด้านนอกเส้นหนึ่ง ส้นหนึ่งนะคะ เนี่ยแบบนี้ แล้วก็เอาอีกในตรงนี้อีก ดึงขึ้นมาในใจของเขานะ เป็นเส้นหนึ่ง เส้นตรงที่เอาในใจนี้บัวจะถักเป็น เป็นยาวเลยนะคะ เป็นยาวเสื้อเลย เป็นตัวเสื้อเลย แต่ว่าตรงที่เอาด้านนอกเนี่ยจะแค่ขึ้นโซ่มัน เพราะว่าเราถักได้พอขนาดของเราแล้วก็จะได้ตัดออก แล้วก็ไม่ได้ใช้อันนี้เพราะมันขึ้นยาก บัวชอบใช้ตรง จากแกนกลางขึ้นนะคะ ใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟเส้นยี่สิบไม่อ้วนนะคะ ของ เอ็น อาร์ สอง นะ แล้วก็เข็มโครเชต์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ เข็มโครเชต์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็มีแค่นี้แหละ อุปกรณ์ก็มีกรรไกร มีสายวัดเนาะ marker เอาไว้ mark อ่า อันนี้ก็ช่วงไหล่ เดี๋ยวมาคำนวณทีหลัง ถักไปไปก่อน ค่อยมาคำนวณทีหลังนะคะ ถักลายนี้เลยนะ ขึ้นห่วงโซ่มาเลย หนึ่ง โซ่หนึ่ง โซ่ โซ่สี่นะคะ ห่วงแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วงแรกโซ่สี่ แล้วก็พันหัวเข็ม แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ห่วงต่อไปก็ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ถักแบบนี้ไปให้ได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ หรือจะนับเป็นช่วงลายก็หนึ่งลายใช้อยู่สี่ห่วงนะคะ หนึ่งลายใช้อยู่สี่ห่วง ถ้าใครจะใช้ อ่า ถักไซส์เดียวกับบัวนะ สามห้า สามหก ก็ ยี่สิบเก้าห่วง เนาะ โอเค ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน พอได้ครบ ยี่สิบเก้า โซ่นะคะ โซ่นี้ได้ ยี่สิบเก้า โซ่ แล้วทีนี้ก็เตรียมขึ้นลายเอาปลายไหมอีกส้นหนึ่งของ ของอยู่ในกึ่งกลาง ตรงนี้นะคะ กึ่งกลางม้วนมา ส่วนปลายตรงนี้ ส่วนปลายห่วงตรงนี้นะคะ ก็ให้ใส่ marker ไว้ก่อน แต่ถ้าเผื่อเรามันไม่พอกับขนาดของเราก็ไว้นี่ก่อนนะคะ แล้วถ้าเผื่อมันไม่พอเราจะได้ถักเพิ่มออกไปอีกได้เนาะ แต่ถ้า ถ้ามันพอแล้วหรือว่ามันเหลือก็ อ่า เลาะคืนมาได้นะคะ ถักยาวๆเผื่อไว้ได้เลยนะคะ คนละเส้นกัน อ่ะ ทีนี้ก็มาขึ้น มาขึ้นลายนะคะ ก็หยิบขึ้นมา อันนี้เอาทางไหนก็ได้นะคะ ขึ้นโซ่สี่นะคะ ขึ้นโซ่สี่ไว้ กล้องมันชอบไปจับชิ้นงานอีก อ่า แบบนี้ ขึ้นโซ่สี่ไว้แล้วก็พันหัวเข็ม สามหลักปลดพร้อมกัน สอง สาม ปลดพร้อมกัน โซ่สอง อันนี้คือขอบแขนของแขนเสื้อนะคะ ไม่ว่าจะจบแถวหรือขึ้นแถวก็ถักแบบนี้ไปจนกว่าจะได้เชื่อมต่อใต้วงแขนนะคะ สามหลัก สามหลักหรือว่าสามครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซ่ โซ่สาม เว้นห่วงที่หนึ่ง อ่า เว้นห่วงที่สองเนาะ ห่วงที่หนึ่งเราลงตรงนี้ขอบแขนเสื้อ เว้นมาแล้วก็มาลงห่วงที่สาม หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สามอีก แล้วก็โซ่สามมาแล้วก็มาถักตรงนี้ ห่วงถัดมาลงสามครั้งหรือว่าคอหนึ่งคอสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ห่วงต่อมาก็ลงสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ห่วงต่อมาอีกก็สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง โซ่สามเราจะใส่แต่เฉพาะในตรงที่เป็นโซ่ ในตรงที่ลายของเขามันมันลดหลักเข้ามานะคะ เพราะว่าถ้าเราเราใส่ความจริงเนี่ยทางลายตัวเนี่ย เขาจะบัวจะวิ่งแค่โซ่สองนะคะ จะใส่เจ้าโซ่สอง แต่คนอื่นไม่รู้ อ่า แล้วก็ส่วนโซ่สาม สองข้างของลายตรงนี้ จะเริ่มใส่ตั้งแต่มาถึงจุดตรงที่มีสี่หลักนะคะเนี่ยจุดตรงนี้ตรงที่มีสี่หลัก คือจุดนี้มีสี่หลัก ก็จะเริ่มใส่โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถวนะคะ เริ่มจากแถวนี้ ก็ใส่เผื่อไม่ให้มัน มันแวก มันอันนี้เข้ามาเนาะ มันหุบเข้ามาเนี่ย มันจะหุบเข้ามาเนี่ย ต้องใส่โซ่สามให้มันตรงออกมา เผื่อมันจะได้ไม่หุบเข้า หุบเข้าหุบออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่โซ่สองมันก็จะลังเข้ามาหา หาตรงที่เราลดลายของมันนะคะ เพราะว่าลายมันไม่ใช่ลายเสมอกัน มันเป็นลายหุบเข้านะ ลายลดหลักเนาะ โอเค ส่วนทีนี้ตรงนี้ก็ถัก อันนี้ได้ลายที่หนึ่งแล้วนะคะ จาก จากคอหนึ่งคอหนึ่งครั้งตรงนี้ แล้วก็มาถึงสามหลักตรงนี้ ชุดสามหลักจะมีสาม สามชุดนะคะ สามหลัก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วก็มาถักลายที่สอง ถักลายที่สองก็เหมือนลายที่หนึ่ง ก็ไม่ต้องเว้นห่วงนะคะ ไป ไป ไม่ต้องเว้นละ เราเว้นเฉพาะในข้าง ห่วงถัดมาก็เป็นหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ห่วงถัดมาก็จะเป็น สามหลัก หรือว่าคอหนึ่งคอสามครั้ง ลงใน ห่วงเดียวกัน จำนวนสามชุดนะคะ สาม อ่ะ อีกชุดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง แล้วก็หนึ่งหลัก ถักแบบนี้ไปจนได้ขนาดของตัวเองนะคะ ถ้าใครขึ้นเท่ากับบัวก็ไปแค่ยี่สิบเก้าห่วง ถึงตรงนี้ แต่ถ้าถ้าใคร ประมาณอกประมาณสี่สิบ สามแปด สี่สิบ ก็ถักให้ยาวออกไปอีก ยาวออกไปอีกแล้วค่อยถัก ถักลายพวกนี้ไล่มาไล่มาไล่มา ให้ได้ขนาดของอกของเราหรือไหล่ของเราเนาะ หัวไหล่ของเรานะคะ แล้วค่อยมาขึ้นแถวที่สองกัน ครบหกลายหกชุด แล้วก็มาถึง ขอบด้านนี้นะคะ ก็หนึ่งหลักเราก็ถักมาเสร็จเรียบร้อยเนาะ โซ่สอง เว้นห่วงหนึ่ง มาถักห่วง ที่สอง อันนี้คือขอบของเขานะคะ โซ่ห่วงโซ่ที่ยี่สิบเก้า หนึ่ง สอง โซ่สอง โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มลงมาอีกหนึ่งหลัก ลงในตรงนี้ จะเป็นหลักขอบของเขาแล้วก็ขึ้นโซ่สาม อ่า ขึ้นโซ่สี่ พลิกงานกลับ ส่วน ไหมตรงนี้ถ้าใครใช้ อ่า ถัก ขนาดเท่ากับบัวนะคะ หก หกชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุด แล้วก็รวมขอบข้าง แล้วก็อันนี้ตัดออกได้เลย แต่ถ้าใคร ถ้าใครไม่ใช่ เท่าบัวนะคะ ใช้ใหญ่กว่าบัวกว่าบัวก็ถักออกไปอีก แล้วก็ถักลายเพิ่ม แล้วก็ถักลายเพิ่มสุดท้าย สุดท้ายให้อยู่ในหลักที่หนึ่งแบบนี้หนึ่งหลักแบบนี้ แล้วก็ มีสองห่วงสุดท้ายนะคะ เว้นเว้นห่วงหนึ่ง ก็มาลง ห่วงที่สองสุดท้ายเลยแบบนี้นะคะ เวลาจบแถว อันนี้เป็นแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งให้เว้นหนึ่งห่วง แล้วก็มา มาถักห่วงสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็ ให้ลายมัน อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรวจงานให้ดีนะคะ เนาะ อันนี้ก็ตัดเลย เพราะว่า ได้ขนาดของบัวแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ก็อันนี้ไปต่อนะ ถักไปต่อ ลดดึงเข้ามาอีก ให้มันอยู่อันนี้กัน ก็ถือว่าจบ อันนี้ก็ขึ้นโซ่สี่มาแล้วก็พลิกงานกลับ พลิกงานกลับแล้วก็มาถักอันนี้ ขอบแขนเสื้อ สามหลักปลดพร้อมกัน หนึ่ง สอง โซ่สาม โซ่สาม ตรงนี้ทำเป็นตัว วี หนึ่งหลักลงตรงตรงหนึ่งหลักแล้วก็โซ่สาม ลงไปอีก จุดเดิม เป็นตัว วี แบบนี้ โซ่สอง อ๋อโซ่สามโซ่สาม ใส่แค่โซ่สอง โซ่สองโซ่สามเฉพาะด้านนอกนะคะ แล้วก็ ควักหน้า อ่าควักหน้าขึ้นนะคะ สอดเข็มลงใต้หลักแล้วก็ควักขึ้น ทั้งหมด เก้าหลัก สอดเข็มขึ้นไป ควักขึ้นนะคะ พันหัวเข็ม สอดลงทางใต้แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ทั้งหมดเก้าหลัก แถวที่หนึ่ง เอาแถวที่สองแล้ว อันนี้ถักอยู่แถวที่สอง แล้วก็โซ่สอง มาถักตัว วี ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง แล้วก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวมา จบแถวด้วยกัน ที่เหลือก็ถักไปตามลายเลย บัวพาถัก แค่นี้น่าจะถักได้เนาะ ถักไปค่ะ จบแถวที่สองนะคะ โซ่สาม หลังจากที่ถักตัว วี เสร็จเนาะ โซ่สามมาแล้วก็มาถักขอบ โซ่สอง สามหลักนะคะ สามหลักหรือว่า ควักสามครั้ง ปลดพร้อมกัน โซ่หนึ่ง แล้วก็มาคล้องเอา เกี่ยวเอาหลักข้างๆ ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกงานกลับ ขึ้น โซ่ สี่ไว้แล้วก็มาถัก ขอบ หนึ่ง สอง สามหลักเหมือนเดิมค่ะ โซ่สอง แถวนี้ไม่ได้ใส่โซ่สามแล้วนะ แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปสี่ครั้ง ข้างขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แบบนี้ ก็โซ่หนึ่ง หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง จำนวนสี่หลัก หรือว่าสี่ครั้ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สอง ทีนี้มาถึงลายตรงนี้ ลายตรงนี้จำนวนสิบหลักสอง เอาจำนวนเก้าหลัก สอง สี่ หก แปด เก้า เก้าหลัก แถวที่สามลดหนึ่งหลักนะคะ เว้นหลักที่หนึ่ง มาเกี่ยวหลังควักแบบนี้นะคะ สอดเข็ม ลงหลักที่สองนะคะ เกี่ยวเอาหลักที่สอง หลักที่หนึ่งเว้นไว้ แล้วก็มาหลักที่สาม ก็ถักแบบนี้มาจนครบเก้าหลัก มันก็จะยากๆหน่อยนะคะ เราจะถักพลิกกลับไปมานะ ลดหลัก ลด ลดหลักนี่ลดตั้งแต่ อ่า หลักขอบนะคะ หลัก หลักที่หนึ่งกับหลักที่เก้า แล้วก็แถวถัดมาก็จะลดเป็นหลักที่หนึ่งกับหลักที่เท่าไหร่ สอง สี่ หก เจ็ด หลักที่หนึ่งกับหลักที่เจ็ด คือหลัก อ่า หลักที่ หลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะ ลดเข้ามา แล้วก็โซ่สอง ตรงนี้ก็จะมาถักสี่ขา คอหนึ่งคอสี่ขา หนึ่ง โซ่หนึ่ง ขาที่สอง โซ่หนึ่ง สาม โซ่หนึ่ง สี่ โซ่สอง แล้วก็มาควักถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจบแถวโดยกัน อี พี ที่สาม เนาะ ถักค้างไว้ก่อน อ่า อี พี ที่สอง ว่าไปแล้ว ขอโทษ ขอโทษ อืม ถักไปค่ะ แล้วไปเจอกันอยู่ อี พี ที่สอง กับจบแถวที่สามนะคะ ประมาณนี้ ชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าพลิกกลับมา ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ